ดีครับ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ วันนี้ตอนนี้กำลังขึ้นไปแล้วครับ ว่าจะขึ้นไปเอาอะไรคอยดูนะครับ น่าจะเป็น ขมุม ผึ้งนะครับ ภาษาขแมรเขาเรียกขมุม ยี่ไสล่ะ <laughs> ฮะ น่าดูว่าเขาจะเอาลงมาได้ไหม ตันไกลขึ้นไปยัง นี่ครับ ทำงานก็เจอผึ้ง คือผึ้งนิ่มนะครับผึ้งเล็กที่ต่อยไม่เก็บนะครับ ลองดูนะครับว่าต่อยไม่เก็บ <laughs> โอ้เป่าแล้วเป่าแล้ว มีน้ำหวานเปล่า หน้านี้ เดือน 3เดือน 2ไม่รู้มีไหม ถ้าไม่มีอย่าเพิ่งเอามัน มีเปล่า มีเปล่า ฮะ น้ำหวานไม่มีใช่ไหม ยังผึ้งมันผึ้งทำรังเปล่า
มาเอาแต่ลูกมากินเลย
เอาแต่ลูกมากิน <laughs> ไอ้นี่มันหิวมาจากไหนมันจะเอาลูกมากิน ดูดิดูดิไปมีน้ำหวานไหม ยังไงก็ต้องเอาออกอ่ะ ไม่ออกมันตัดไม่ได้อะ ครับ ต้องเอาออกนะครับ ไม่ออกตัดไม่ได้ นี่ เพราะว่าเราตัดถ้ามันแตกขึ้นมาเราต้องมาตัดครับ พอมาตัด ตัวมันก็จะบินใส่เรา เพราะว่า อันนี้โดนกลัวโดนอะไรหรือเปล่า แห้ง นี่นะครับ เดี๋ยวรอดูครับ เอาลงมา ตัดแล้วตัดแล้วมา อย่าตัดเยอะนะ เดี๋ยวแบ่งนี่ ถ้ามันตัดยังไง ตัดต้นไม้ ไม่สวย อ่ะ ตัดต้นไม้ยังไง ตัดต้นไม้ไม่สวย ฮะ <laughs> พุ่มเห็ดมันไม่เป็นพุ่มเห็ดแล้วเป็นพุ่มบอลแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้นี่หัวเราะออกตัดต้นไม้ไม่สวย <laughs> ไอ้นี่หัวเราะ มีความรู้สึกยังไง ตัดต้นไม้ บอกดิ บอกแม่ พวกมันตัดต้นไม้ สวยไหม ไม่สวย มึงก็บอกดิพูดแรงๆให้มันได้ยิน ฮะ ตัดต้นไม้ยังไง สวยไหมไม่สวย เออ ซาน มันบอกว่าตัดต้นไม้ไม่สวย <laughs> ครับ
អានេះអាកូនពេញខ្ចីទេអាំងមកឆ្ងាញ់
เป่าแล้วครับเป่าแล้ว
សម្បុក ធំនេះ
บินแล้ว เอาลงมาดูครับเอาลงมาเขาจะเอาลงมาใส่เสื้อให้ดูเขาว่า เขาเรียนวิชามาแล้วกับอาจารย์ใหญ่ ลูกพี่ใหญ่เขา เรียนวิชามาแล้ว นี่ครับบริเวณที่เรามาเอาครับวันนี้ มีผึ้งนะครับ
សង្ស័យអស់បរិយម្ដង
เพราะว่าเขาแกล้งมาครับว่าผมตัดไม่ได้เลย
បានថយ ម៉ែដល់
ก็เลยมาออกให้ครับ ออกให้ตอนนี้มันน้ำหวานยังไม่มีครับต้องเดือน3เดือน4พึ่งเดือน3เดือน4เดือน5นะครับ ก็จะ มีน้ำหวาน เอาแล้ว โอ้ย
กันไกลไหมคม
กรรไกรไม่คม เป็นไงเป็นไงเปลี่ยนกรรไกรเปล่า ฮะ เอาเดี๋ยวรอดูครับตอนต่อไปว่าจะถึงมาไหน มาถามนี่ก่อนนี่ครับคนที่แคะตลอดแคะต้นโพวันนี้ได้กี่ต้นแล้ววันนี้
ไม่ได้คิด
เออไม่ได้ยังไงเอาไปปลูกเมื่อเช้ากี่ต้นแล้ว
ได้ต้นหนึ่งแล้ว
เมื่อเช้าได้ต้นหนึ่งละ ไปเอาที่ไหนมาเมื่อเช้านี้
เขาเรียกอะไรอะ
เขาเรียกอะไร <laughs> เขาเรียกอะไร
จำชื่อไม่ได้แล้ว
จำชื่อไม่ได้แล้ว ก็ไปตัดตรงไหน ครับไปตัดตรงไหนก็แคะตรงนั้นนะครับทุกเช้านะครับ เอาเขาจะได้ แม่มาลงมาไหมหรือได้แต่ร่างมัน ดูนะครับเขาจะได้แม่ลงมาไหม เป็นไงเป็นไง
ไม่ทาน ทานไม่
อ๋อเขาจะพยายามเอาแม่ลงมาด้วย เอาตัดลงมาตัดยัง <laughs> เอาพักกันไม่ยืนอยู่นี่บัน <laughs> ไปแม่ ปืนหนึ่งเกี่ยวผึ่งลง <laughs> ว่ายืนอยู่เอามีไหมโอ้ยไม่มีแล้ว ดูครับเต็มเลยแม่เต็มเลย ลงมาแล้วครับลงมาแล้ว
เดี๋ยวแอมยกมงจอมเอาไงยังจอมเอาไหม
อะไร อะไรเป็นไง
เป็นไง ตอนที่อัง
นี่ <laughs> ปากไม่ดี <laughs> ปากไม่ดีข้างล่าง
เมาครึ่งหรือก็เมาคน
มีน้ำหวานไหม
อยู่มือตกติดหมดเลย้
โอ ยไม่ได้แม่มามีน้ำหวานป่ะมีอยู่มั้งมีน้อยอยู่ มีป่ะมีหน่อย
มีแต่ลูก
มีน้ำหวานอยู่ หน้านี้ โอ้ยมีอยู่ตอนมียังไม่เต็ม มันต้องอีกสักประมาณเดือนหน้าเดือน3
ต้นมีด
เอาตัดออก มากินน้ำหวานกันครับน้ำผึ้งเดือน5กินแล้วมันจะได้มีพลัง เมียไม่อยู่ไอ้นี่เมียไม่อยู่เมียหนี <laughs> เมียหนีจาก
ชี้อะไร
เอา
ชี้แต่ยังไม่ชี้ก่อน
ดูคุณกิน
กินเลย
เดี๋ยวมึงก็แบ่งดิ
เอาไม่เป็น
มึงจะไปกัน เอาไม่เป็นแต่กิน
ไว้ไง
ฮะ
รา
น้ำหวาน
นาก่อนจ้ะ คุณนากินไม่เป็นคุณนา
บ้า กูกับคนอยู่หาบอกไร
กินเลย
<laughs> โอ้น้ำหวานมีอยู่หน่อยนึงครับนี่ เนอะดูกินก่อนเพื่อนเลยคนไม่เอานะครับ กินก่อนเพื่อนเลย แซ่บปะ
ง่าย
กินแล้วว่าไข่ใส่ทั่วทีบกินแล้วพุ่นไข่ใส่ต้นต้นไม้พุ่นนะ เออ กินแล้วให้ไฟทำมาท่อมกับสาดให้ หวานวะ หวาน หวาน
บ้านตะอาว
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ หวาน แซ่บวะเขามาให้ ฮะ เออมันพ่อเขาขึ้นไปบอกเขา ว่าได้ก่อนตัดต้นไม้มางาม
เนี่ยจานโกเนี่ย
<laughs> ลูกกัน
ซีดิ บ้านตะโยนยังซีดิ
นี่ดูครับกินดูกินหน้าเด็ดอร่อยนะครับ เดี๋ยวน่าจะเป็นเดือนหน้า
ไม่
น่าจะเยอะ
ឆ្ងាញ់
จะที่โคนเนี่ย
ចុយ
เดือนหน้าน่าจะเยอะครับเดือนหน้าน่าจะหวานกว่านี้ น้ำผึ้งมันจะเต็มกว่านี้
នេះ បើសិនជា ទុកតែកន្លះខែទៀត
เดือนหน้าน้ำผึ้งมันจะเต็มกว่านี้ครับเดือน3น้ำผึ้งเดือน3เดือน4เดือน5เนี่ย เดือนหน้านะครับเดี๋ยวเต็มกว่านี้ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณคนที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้า ถ้ามีอะไรเราจะมาถ่ายให้ดูสวยๆครับ <laughs>
เอาไป
โอ้ยเอามาทำไม
กินไม่เป็น
ไม่กินนะทำไม